มื้อนี้สิพามากินข้าวทุ่ง ว่านแหหาปลาก่อนขั้นตอนแรก ได้บ่น้อกะลุ้นอยู่ <laughs> พอได้ก้อย พอได้ต้ม สิเป็นเมนูก้อยกับต้มมื้อนี้ ได้พอได้อยากได้กิน ดังไฟก่อนเด้อบัดนี้ จี่ข่า จี่ให้มันหอมหอมแหน่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็หั่น แล้วก็สิไปคั้งน้ำเด้อบัดนี้ เอาสมุนไพรเราลงหม้อจ้ะ เดือดแล้วก็เอาปลาลงไป ต้มไว้ บัดเราก็สิไปหามดแดงมาใส่ก้อย คั้น คั้นแล้วปรุงหม้อ หม้อเดือดพอดี ปรุงหม้อต้มปลาก่อน ใส่มันอันใดเป็นตาแซ่บก็ใส่ลงไปเลย สุก ใส่ผักอีตู่แนวหอมหอม มันจั่งสดหอมหอม แล้วก็สิมาเฮ็ดก้อยปลาต่อ อืม เป็นตาแซ่บขนาด แล้วแล้วพร้อมเสิร์ฟ ต้มก้อย ตำถั่ว พร้อมแล้ว บักสองเซา เอ้ย จวด ตะงึด เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า หวานไข่ อื้อ